nongki solarcell พลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcellครับได้รับเกียรติจากท่านผอ.นะผอ.อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะท่านก็ ให้nongki solarcellมาติดที่บ้านพักตากอากาศเพราะว่าท่านก็อายุประมาณ56 ปีแล้วครับท่านบอกว่าจะปลดเกษียณบ้านปลายชีวิตจะมาอยู่บ้านไร่ปลายนาเจ้าของ มีสวนนะ มีไร่มีนานี่มีบ่อปลานะครับสร้างบ้านครึ่งหนึ่ง ประมาณสัก3 เมตร ยื่นออกมาในน้ำเพื่อต้องการพักผ่อนนะครับ นะครับท่านเรียกnongki solarcellมาติดตั้งนะครับพลังงานแสงอาทิตย์ อันนี้อยู่ในห่างจากจังหวัดบุรีรัมย์ประมาณ16 กิโลนะครับนะ เพราะว่าบ้านปลายชีวิตท่านบอกว่าปลดเกษียณอีก4 ปี ท่านก็จะกลับมาอยู่ที่สวนท่านมีนาอยู่ประมาณ50 ไร่หรือ60 ไร่นะครับ แต่ผมสอบถามดูแล้วมันอยู่ที่ เขาเรียกว่าธมประทานของเขาเรียกว่าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็น คลองเก็บน้ำเพื่อต้องการส่งเป็นประปาของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ครับ จะเป็นศูนย์เขาเรียกว่าอนุรักษ์นกด้วยครับนกธรรมชาตินะครับนะ บ้านปลายชีวิตของท่าน บอกว่าถ้าปลดเกษียณกับแม่บ้านจะเป็นครูทั้งคู่นะครับนี่ครับพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะนี่จาก ทีมงานจากnongki solarcellเรามาเมื่อวานนี้1 วัน วันนี้ปฏิ2บ้านท่านดู สวยนะครับเป็นบ้านพักตากอากาศ จริงๆแล้วเป็นบ้านคนนะครับไม่ใช่บ้านพักตากอากาศนะครับ นี่ location อ๋อนะครับ location คือบริเวณนั้นมีที่นั่งพักผ่อนดินเนอร์ พักผ่อน มันเป็นระเบียงครับระเบียงอากาศ เราจะมีโคมไฟ auto ให้นะ1 ดวงนู้นนะครับ2 ดวง นะครับบ้านสวยนะครับ แค่สร้างไม่แพงนะท่านบอกว่าทำเองเก็บพื้นไม้ ให้ช่างมาทำก็ อยู่แบบเขาเรียกว่ามีความสุขนะครับบั้นปลายชีวิตของคนเรานะครับ เนี่ยครับคือพลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcellประมาณ1 คืนเมื่อคืนนี้นอนอากาศเย็นนะ ฝนตกนะครับนี่ครับระเบียง นี่ครับระเบียงรอบ location นะครับนะ สวยครับบ้านไม้ อันนี้สายไฟที่เดินนี่คือเป็นไฟฟ้าของเก่าเขา ช่างเขายังทำให้เสร็จเขาบอกอีกประมาณ2 วันจะมาทำให้เสร็จนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับบริเวณบ้านสวยครับ ที่เสาไฟโดดๆนี่คือ บ้านหลังนี้จะเป็นเครื่องปั่นไฟ1 ตัว แล้วก็ตอนนี้ก็คิดว่าท่านอาจารย์บอกว่า จะเอาโซลาร์เซลล์เป็นหลัก เครื่องปั่นไฟไม่เอามันหนวกหูครับ นี่ระเบียงบ้านนะครับนะ ทีมงานเรากำลังทำงานอยู่เลยครับผม พลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcellครับผม นี่ครับ location นะ ดูช่างกำลังทำ บ้านสวยนะครับนะนู่น ที่เห็นในนู่นอ่างเก็บน้ำครับจังหวัดของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่งน้ำไปให้จังหวัดหล่อเลี้ยงคนบุรีรัมย์ในจังหวัดทั้งบุรีรัมย์นะครับผม นี่ครับนี่ก็รถnongki solarcell เรากางเต็นท์นอน1 คืนนะ สุดยอดนะครับผมสวยบ้าน ได้เกียรติจากท่านผอ. ให้มาทำไฟ ที่สายไฟห้อยที่เป็นของไฟฟ้าเขาแต่ไฟฟ้าท่านบอกว่าเปลี่ยนใจแล้วไม่เอาแล้วครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ดีกว่าเราจะให้เป็นหลอดนีออนนะ จากnongki solarcellครับนี่ตู้แปลงพลังงานเราเตรียมมาพร้อมเลยครับ เรากลัวมีปัญหาเรา เคลื่อนย้ายมาเลยครับนี่ยังทำไม่เสร็จนะเนี่ย ครับผมดูเลยครับผม โคมไฟของโซล่าเซลล์นะครับ บ้านไร่ดูห้องน้ำท่านสะอาด นะฮะ โอ้ดูโถอาบน้ำ สวยครับบรรยากาศดี นี่ครับ นี่ทีมงานnongki solarcellครับ ช่างกำลังเจาะนะ นี่ตัวแปลงพลังงานของเราติดตั้งเสร็จแล้วครับผม ตัวแปลงพลังงานของเราติดตั้งเสร็จแล้วตอนนี้กำลังติดกล่องเบสอันนั้นกำลังทำงาน นี่กำลังเจาะนะ นี่ครับตู้แปลงพลังงานของเราช่างขยับหน่อยที่ขอดูหน้าหน่อยสิ นี่ครับ ท่านก็ดูเว็บผมมาหลายเดือนนะท่านกลัว แบบว่าโซลาร์เซลล์มันไม่ดีจริงท่านโทรไปถามทุกคนนะ ทุกคนบอกว่าnongki solarcellบริการระดับ5ดาวเลยนะอาจจะ6ดาวก็ได้5ดาวไว้ทีหลังครับผม มีบงมีบัวด้วยครับ ท่านผอ.ไปไหนเนี่ยผอ.ไปไหนครับงั้นผอ.ไปไหน
ผอไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนใช่ไหมเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ สักสู้ท่านก็อยู่นะ 044-641066 083-7215111 เดี๋ยวมีแต่พี่ชายผอ.ครับจากnongki solarcellครับบ้านสวยได้รับเกียรตินะ ทำบ้านท่านบอกว่าจะเอาเป็นพื้นไม้ เป็นพื้นไม้เสาไม้ แต่ อีกท่านมีความรู้นะบอกว่าโอ้โหถ้าเสาไม้ต้องใช้ปลวกกินแน่เลยท่านจะใช้พื้นล่างเป็นเสาปูน พลังงานแสงอาทิตย์ของเรานี่ใช้ตู้เย็น หุงข้าวซักผ้า ไฟออโต้นะครับ แล้วก็สูบน้ำ ครบวงจรนะครับจากnongki solarcellครับผม พลังงานแสงอาทิตย์ที่คุณเลือกได้นะครับนะ สุดยอดระดับประเทศครับผม 0837215111 0883689848 จากnongki solarcellครับสวัสดีครับ